สวัสดีครับผมแอสตราลิติคอนนะครับสวัสดีครับฟังนรุดนะครับสวัสดีครับผมตุลัยแข่งครับเป็นการร่วมงานวันนี้ก่อนเป็นไงบ้างคะงานวัร่วมงานตั้เจ็ดสิบอะไ่มาเลยผมก็เลยหรอก็ก็รู้สึกสนุกมากเลยทำงานวันนี้ได้เล่นได้เล่นวอลเลย์บอลได้ได้แบบออกมาจาพี่ออกมาแบบพี่มีจิ้มชาติเลยก็รู้สึกดีมากเลยนะแล้วครับ ก็สนุกมากเลยครับได้เล่นวอลเลย์บอลจากที่ล่าสุดที่เล่นน่าจะมสหรือม .5 นี่แหละก็แล้วก็ได้เล่นกับพี่ๆทีมชาติด้วยก็สนุกมากครับเหมืนอน2คนเลยครับก็คือมีพี่ทีมชาติมาร่วมด้วยแล้วก็เหมือนแบบอ,อีกทีมนึงก็มีเหมือนกันเหมือนเราได้แข่งกับทีมชาติด้วยแล้วก็แบบได้เล่นกับพี่ๆที่แบบว่าเราก็รู้จักกันอยู่รคราเป็นนักกีฬากนนักกีฬาจะมีแต่ระดับซอยเท่านั้นเองเก่ง <c oughs> <c oughs> อ่าอย่าง,งผมเคยต้นอย่างประมาณกลางปีเป็นของคณะเป็นนักบอลเล่คณะ<ช>แต่ตอนนี้ถอยมาเป็นระดับซอยแล้วกลาเป็นระดับซอยแต่คุณเคยเป็นนักกีฬาหรือเปล่าจริงๆเป็นนักกีฬาบาสครับแต่ว่าที่มอก็จะมีเพื่อนล่าไปเล่นบอลเล่ด้วยบางทีเพาะคนไม่พอ,อนีขอขอ่ของจริงครับอนี้ของจริงเตะบอลครับครับผไม่ได้ใช้มือด้วย ก็จริงๆร,รู้สึกว่ามันสนุกกว่าที่คิดไปเยอะเลยครับได้แบบลองเล,นเล่นได้เล่นกับเพื่อนๆหลายๆคนก็ตื่นเต้นนี่ครับ<อ>ผมว่าวอเล่ก,ก็ท้าทายดีครับผมว่าเป็นกีฬาที่ยากอยู่แล้ว,วก็โชคดีเหมือนแบบมีพื้นฐานกีฬาเบืยช่วยทำให้ง่ายเลยท,ทำใจนะไม่ก็ ก็รูปบอลยืดเส้นอะไรก็แบบดูดูลีปบอลเลขกพยายามเข้าใจจะได้ทำดีๆครับก็ไปทัาที่ือคำใจคำใจครับมียืดเส้นก่อนก่อนที่เล่นแต๊บหนึ่งแล้วก็เล่นเลยครับผมผมเป็นแนวคือตอนแรกเราก็คิดไปแล้วว่าเราจะเล่นยังไงใช่ไหมครับแล้วเหมือนพอมีคนแพกมาว่าไอลูกบอลลูกที่สองน่ะมันเป็นยังไงก็เลิกแล้วเลิกทุกอย่างไปว่ากันลูกใหญ่ดีกว่าครับผม ก็คืออย่างพี่กี้ก็เป็นกัปตันทีมชาติด้วยแล้วก็แบบอยู่ในชุดแบบเจ็ดเซียนใช่ไหมครับคือจริงๆผมก็ดูตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเราเป็นคนดูวันเล่ยอยู่แล้วอะไรอย่างเงีแบบ้ยเราดูมาตั้งแต่แบบตอนนั้นด้วยแล้วแบบเขาเคยเข้ารอบชิงหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยแล้วครั้งนี้แบบไทยเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งก็แบบดีใจที่ได้มาเจออะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบน่ารักมาๆกๆนะครับได้เน,นี่ยมองให้ขอบบได้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยนะ กที่มะเ้แ็ผมก่อนเลยเนาะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันให้กำลังใจพี่ๆทีมชาติทุกคนนะครับเพราะว่าพี่ๆทุกคนก็ตั้งใจมากแล้วปีนี้ไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยก็อยากจะให้เราแสดงความเป็นไทยออกมานะครับเพราะว่าไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนครับก็อย่าลืมมาเชียร์กันเยอะๆนะครับ แล้วทำไมผมคนเดียวล่ะเดี๋ยวตู้คนเดียวด้วยอ๋อยังไม่จบี่าเชียเอาเลยพี่เชียอย่างนี้ลวกันดีทำได้ดีแล้วทำไมไม่ให้ทำพร้อมกันเมื่อกี้ลเบอร์ใหญ่คะเบอรใหญ่ด้วยถ้าเชียมันแบบสูงอย่างนี้ แม่ชอบกันมีความสุขค่ะเดมาอัเผลงานแต่ละคนนิดนึงออาที่เรมที่ต้องฟังก่อนเนี่ยมีซีรีส์เรื่องทํานายไทยทับนะครับออนแอร์ทุกวันอาทิตย์สองทุ่มครึ่งช่อง GMM25 นะครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้สี่ทุ่มครึ่งที่วิวครับเป็นยังไงก็นกแลของต้นต้องลองไปดูกันรู้สึกว่าสนุกมากสนุกตั้งแต่อ่านบทตั้งแต่ตอนแรกแล้วเราอ่านแบบ ตั้งแต่ตอนแรกยันตอนสุดท้ายทีเดียวเลยเพราะมันแบบวางไม่ได้เลยอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับทุกคนแล้วก็ทีมงานตั้งใจมากครับไม่ตลอดได้แกะดูคอมเมน้นจากแฟนคลับบ้างไหมว่าถึงเรายังไงอ่านอยู่อ่านอยู่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วกันแล้วก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับได้เข้าฉากกับพี่หมอจิมด้วยอย่างยิ่งนิดนึงก็มีพี่จิมคอยช่วยอยู่ตลอดด้วยทั้งแบบ เรื่องการแสดงแล้วก็เรื่องพวกสับแพทย์ด้วยเพราะเราแสดงเป็นหมอมันก็จะมีแบบสับที่เราแบบเอ้ยคืออะไรวะมันก็เขาจะช่วยแปลเป็นคำๆๆให้แล้วก็เออช่วยได้เยอะลยแล้วแบบเข้าใจแล้วเขาบเมล่ะได้เจอกันแล้วเป็นยังไงสนุกดีครับมันแบบเริ่มสนิทกันขึ้นเรื่อยๆทุกวันก็ีิจัยที่ได้ทำงานร่วมกันครับครับผมวั้ผมก็งนนิดนึงโอ้ สาธุครับ <c oughs> เรามีวิธีการยังไงบ้างคะเพราวะว่าเรา,าทั้งต่างประเทศและในประเทศมันต้องแบบต้องไปมีทำกันอะไรก็จริงผมว่าแฟนๆคือจริงๆเรามีแฟนๆค่อนข้างแบบผมว่าหยุดทุกที่แหละน่าจะมีคนแบบรู้จักพวกเราอะไรกันเพราะพวกเราก็เดบิวต์มาได้ระยะหนึ่งแล้วครับแล้วก็มีผลงานซีรีส์ด้วยแล้วก็ผลงานเพลงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จริงๆอยากจะบอกทุกคนว่าแบบเราขอบคุณทุกคนมากๆไม่ว่าแบบทุกคนจะอยู่ที่ไหนทุกคนจะแบบ ซัพพอร์ตเราจากที่ไหนอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ตามเรามาตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ยหรือว่าแบบบางคนอาจจะยังไม่เคยมาเจอกันจริงๆแต่ว่าแค่เราเห็นฟีดหรือว่าเราจริงๆผมว่าพวกเราทั้ง5คนแล้วก็ผมเองก็รู้สึกได้ว่าแบบได้รับความรักจากทุกคนมาตลอดเลยซึ่งพวกเราแล้วก็ทีมคีมทุกคนก็ทาเต็มที่ครับที่จะแบบว่าตอบแทนความรักที่ทุกคนให้มาตลอดอยากูว่าตกใจตกใจแล้วก็อยากรูว่าอาเดทตอนซีรีส์ค่ะดูด มาหาคุณมินตอนนี้เป็นโปรเซสที่กําลังจะเริ่มและผมคิดว่านะแต่ว่าตอนนี้น่าจะอยู่ที่บทหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเหมือนพี่โจก็บอก,บอกมาประมาณนี้เราก็มีได้อัปเดตกับพี่โจพี่เตพี่นิวบ้างก็ผมว่าใกล้แล้วไม่นานเกินรอพวกคนได้น,อ,บบน,น,น,นอยแ,แล้วตอนนี้เป็นซีรีส์เรื่องที่สของฉันเราก็มีการเตรียไไมตัวอะไรกนก็จริงๆอย่างตอนถ่ายไพโรลอละไรเงี้ยเราก็มีไปคุยกับพี่โจว่าตัวละครเบียร์ที่ผมได้รับบทแบบต้องมีคาแรคเตอร์ยังไงอะไรเนี่ยผมก็รู้สึกว่า คืออย่างในเพมโปเราเล่นเป็นเหมือนคนเรียบร้อยนิดนึ่งเลยซึ่งก็ไม่ได้เป็นเหมือนยิ้มอะไรฮนะหลังออกครับผมอย่างตัวละครเออ่เป,ปเปอร์ก็จะเรียบร้อยนิดนะึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเบียร์ก็จะมีความแบบเหมือนห้าวๆขึ้นจะมีความซนมากขึ้นอนะไรเงี้ยหรือก็รู้สึกว่าอาจจะง่ายขึ้นไม่มากก็น,น้อยมีความเหมือนตุ้ในบางมุมแบบอะไรตั้งชีเพิ่งจบไป ก็ช่วงนี้ก็ย้อนดูสีใหม่อะไรสีครับแล้วก็ก็แค่อ่านไเรียนหนังสืออะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้สนใจมากเปิดตัวแล้วใช่ครับเพิ่งเปิดตัวมีไงบ้างคะเรื่องการเปิดตัวครั้งนี้ก็เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างก็ตื่นเต้นเราตื่นเต้นครับก็พีสองเหมือนที่คณะบอก็่จะยากขึ้นเลยก็จะพยายาม เม่อสุปีสองเราจะพยายามทำดีที่สุดที่ทำได้แล้วอยากเรื่องของการแสดงค่ะไรเป็นต้นจิดอะไรที่ยังสปอยเล่นยุ่งได้ไหมคะต่อขอบคุณเลยจบจบเลยฮะตอนนี้จบเลยก็จบถ้ามีอะไรก็ฝากก็ทุกคนด้วยนะคันี่ไหมคะให้รู้ว่าไม่รู้ไม่รู้ ขอบคุณมากเลยนะครับผมก็ฝากเชิญชวนทุกคนนะครับมาให้กำลังใจทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับกับเอสแล้วก็ปีนี้ไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับกับค่าที่20แล้วนะครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลกนะครับก็อยากจะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานส่วนตัวของผมนะครับส่างทติดตามต่างๆแล้วก็ไลค์แคนด้วยนะครับซีรีส์ก็มีเทมโปนะครับย้อนดูได้ที่เน็ตบลิกล่แล้วก็มาเอาเครื่องบินไม่นานเตรียครับไปอ็ฝากก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ การแข่งขันชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอล2025นะครับ <_ d> um> อยากเชิญชวนทุกคนส่งแรงใจแรงเชียร์ให้นักกีฬาทีมชาติแล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาของเรากันเยอะๆนะครับ <_ d> um> แล้วก็ฝากผลงานทำนายทายทัพนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์2ทุ่มครึ่งอย่าลืมดูกันนะครับ <_ d> um> แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่เว U ยสีทุ่มครึ่งเป็นต้นไปก็อยากให้ทุกคนฝากกำลังใจให้พี่ๆที่จะแข่งเวิร์ลแชมเปี้ยนชิพทีนี้ครับที่เมืองไทย แล้วก็ฝากผลงานผมด้วยนะครับบอยซิ l เล e เปิดทำใหม่หัวใจถัดัาดูได้บนอาชีรครับทอเซนเซน่าเขาบอกว่ามึงซื้อวจะเต้นซารินัายชนอันนี้ใครบอกอะ <c oughs> <c oughs> ทางบ้านทาบ้าน <c oughs> บ้านะใคระอะใครเล่นอะไรทคเล่นอะไร <c oughs> เทมเมกี้คือจริงๆตอนมันจะมีเหมือนตอนทายชายครับมันจะเป็นเหมือนแบบรวมกันเต้นใช่ไหมเราก็ยืนจอยๆกันอยู่ สักพักมีคนออกมาแบบเหมือนที่ท<ม>ี่เขาเป็นแบบแดนเซอร์เนี่ยเขาฟีสไสตล์เทมากมีคนมองหน้าผมหนึ่งคนเขาชื่อจูเนียมองมาคนแรกเลยแล้วก็พยักหน้าทีหนึ่งเราหันหลบและสักพักเดินมาประชิดตัวเลยเจังท่าที่เต้นกันได้ไหม่าพยักหน้า <ś> อันนี้ยอมรับเลยนะฮะไม่คือพวกผมเขาเรียกว่า ฟังเสียงพี่โจอี้แล้วแบบดีใจมากแล้วก็มันเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเพลงธีมของการแข่งครงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆจรงิงอยากเต้นให้ดูแล้วแต่อยากให้ทุกคนลองไปฟังกันอีกสักทีก่อน <Okay. S 1> น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดลงแล้วใช่ไหมครับผม <Okay. S 1> น่าเสียดายมากเกือบจะเต้นแล้ว oh. แอตันจะโชว์แล้วแต่เวลาหมดลงแล้วน่าเสียดายมากจริงๆ okay.